นมัสเตค่ะ นมัสเตก็เป็นการกล่าวคำสวัสดีเป็นภาษาอินเดียนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะน้ำผึ้งแล้วก็รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะ หรือทัวร์ละไมไทยแลนด์เวิลด์ที่มาแสวงบุญณดินแดนพระพุทธองค์นะคะ ก็ยังคงอยู่กับพวกเรา วันนี้นะคะเราจะเดินทางนะคะประมาณ 16 กิโล ไปที่ ถ้ำดงคสิริ แต่ว่าเส้นทางที่ไปเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างถนนหนทางค่อนข้างลำบาก ก็เลยต้องใช้เวลาในการเดินทางถึง 1 ชั่วโมงเลยทีเดียว ก็ที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่ที่เจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะตรัสรู้พระอนุตตรสัมโพธิญาณท่านได้บำเพ็ญทุกกรกิริยานะคะ ก็เป็นการ บำเพ็ญ เพียรโดยแบบว่าทำทุกอย่างที่แบบเป็นการให้ตัวเองนั้นรู้สึกแบบว่ารู้ความทุกข์ของตัวเองว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องให้พระคุณเจ้าท่านอธิบายให้ฟังดีกว่านะคะ
อย่างที่คุณน้ำพึ่งได้แจ้งกับคณะทุกท่านว่าพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา คือกิริยาอาการทุกอย่าง ที่ทำแล้วเกิดความทุกข์ทั้งปวง เราจะเห็นได้โดยเฉพาะในวันนี้ที่เราจะได้เดินจาก ทางขึ้นภูเขา เดินขึ้นไปจนถึงยอดเขาที่พระพุทธเจ้าทรงทำทุกขกิริยา คือมีแต่ร่างกายที่สู้ผอม ก่อนที่จะค้นหาทางเอกและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
มาเมื่อหลายปีก่อนที่ดงคัสสิริเนี่ย มอเตอร์ไซค์ยังไม่เยอะขนาดนี้ เป็นยังไงบ้างคะพี่ โอเคไหมคะ จะนั่งเสลี่ยงไหมคะ จริงๆเดินขึ้นยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่หนีมอเตอร์ไซค์กับหนีเสลี่ยงเนี่ยเหนื่อยกว่า Hello.
เดินเรียกเหงื่อได้พอสมควรนะคะ ก็มาถึงด้านบนสุดบริเวณหน้าปากถ้ำดงคัสสิริ เราจะเห็นธงหลากสีของชาวทิเบต ผูกเป็นสายระโยงระยาง ด้วยพื้นที่ติดกันนี้เป็นวัดทิเบตค่ะ
เตรียมให้ลูกทัวร์ค่ะ
ถ้ำดงคัสสิริ สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญอย่างไรกับชาวพุทธ เราไปฟังคำบรรยายจากหลวงพ่อ และปฏิบัติศาสนกิจพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอให้ทุกท่านน้อมจิตอธิษฐาน ร่วมกันถวายดอกไม้ธูปเทียน เพื่อบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งเป็นพระมหาโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมาร บำเพ็ญทุกขกิริยา ในถ้ำภูเขาดงคสิริแห่งนี้ ที่พระองค์ทรงเสียสละเลือดเนื้อให้เราเห็นแล้วว่า ไม่ใช่ทางเอก เอาพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างว่าความสุดโต่ง ไม่ใช่แห่งการตรัสรู้ เราจะต้องใช้ทางมัชฌิมาปฏิปทา ขอพระอานิสงส์แห่งการถวายดอกไม้ธูปเทียนในครั้งนี้ ขอให้พวกเรา จงเป็นผู้บังเกิดซึ่งปัญญาบารมี ขอความไม่รู้อย่าได้มีแก่เราในภพชาตินี้
หลังจากที่เรากราบสักการะภายในถ้ำได้สวดมนต์และนั่งเจริญภาวนาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว น้ำพึ่งได้พาลูกทัวร์มาลองลิ้มรสน้ำมะตูมร้อนๆที่ดงคัสสิริ ถ้าเรากวาดสายตาไปรอบๆบริเวณจะเห็นต้นมะตูมขึ้นเรียงรายอยู่หลายต้นเลยล่ะค่ะ มาทำเป็นเครื่องดื่มไว้บริการแบบนี้ ดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆ เป็นการไม่เสียของนะคะ แถมดื่มแล้วรู้สึกชุ่มคอจังเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเมืองพุทธคยาค่ะ เพื่อเที่ยวและไปแสวงบุญกันต่อ และแต่ละที่ก็อยู่ไม่ไกลกันเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่วัดไทยพุทธคยาแล้วนะคะ งดงามมากเลย เนี่ยค่ะ เหมือน กับที่วัดเบญจมบพิตรนะคะ เพราะว่าจะปูด้วยหินอ่อนนะคะ
และพระพุทธชินราชจำลองที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาด้วยพระองค์เองนะคะ มาเททองหล่อ และก็ได้พระราชทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่า พระพุทธธรรมิสรชมพูที่นิวัตสุโขทัย ซึ่งก็หมายถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นใหญ่ในธรรมได้เสด็จมาสู่ชมพูทวีปให้เกิดสุขค่ะ ถ้างั้น เราเข้าไปชมกันเลยนะคะ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าวัดจนได้เข้ามาอยู่ในพระอุโบสถและทุกคนร่วมกันถวายผ้าป่าแด่พระภิกษุสงฆ์จนเสร็จสมบูรณ์ ความรู้สึกเหมือนกับเราไม่ได้อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเลยล่ะค่ะ เพราะกลิ่นอายของความเป็นไทยล้อมรอบตัวเหมือนกับเราอยู่ที่ในเมืองไทย จะหันไปมองทางไหน ศิลปกรรมต่างๆก็ล้วนบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยทั้งสิ้นค่ะ ด้วยความที่วัดไทยพุทธคยามีความเพียบพร้อมในองค์ประกอบของความเป็นวัดในพุทธศาสนา จึงนับเป็นอาวาสต้นแบบของวัดไทยในสายต่างประเทศค่ะ
มาที่อินเดียแต่เหมือนกับว่าได้ไปแบบหลายที่เลยค่ะ หลายประเทศเลยนะคะ ตามน้ำผึ้งมาเลยค่ะ
จากวัดไทยพุทธคยานะคะ เราก็มาที่วัดภูฏานกันค่ะ
संकट में लाना तो गलत बात है।
เป็นอีกวัดหนึ่งของพุทธศาสนาสายมหายาน ซึ่งประเทศภูฏานเป็นเพียงประเทศเดียวในโลกนะคะ ที่ยอมรับนับถือพุทธศาสนานิกายมหายานแบบตันตระค่ะ
तो गलत बात है।
जब मैं तुझसे मिला
ว้าว เหมือนได้มาเที่ยวอีกประเทศเลย
दिल में आके यूं फिर दिल से जाना तो गलत बात है।
ยังพอมีเวลาเหลือนิดหน่อยนะคะ คณะทัวร์เราจึงแวะไปสักการะหลวงพ่อองค์โตไดบุสึและพระอรหันตสาวกทั้ง10ที่วัดญี่ปุ่นค่ะ
छुप के दिखना, दिख के छुपना, आफत है देखो।
โอ้โห หลวงพ่อองค์โตมากๆ มีความสูงถึง 80 ฟุต สร้างจากหินทรายแดง เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในอินเดียเลยล่ะค่ะ เรามีเวลาชมวัดพุทธนานาชาติเพียงแค่3วัดเท่านั้น น้ำพึ่งว่าแค่นี้ก็คุ้มแล้วล่ะค่ะ เหมือนเราได้ไปเที่ยวหลายประเทศเลยนะคะ
मैं तुझसे मिला 19 का था, दिन याद है मुझे वैलेंटाइन का था, यूं पुराने लवर को सताना।
โปรแกรมต่อไปของเรานะคะก็คือบ้านนางสุชาดาค่ะ อย่าเพิ่งสงสัยหรืองงว่าทำไมบ้านนางสุชาดาถึงเป็นแบบนี้ น้ำพึ่งว่าเราไปค้นหาคำตอบจากหลวงพ่อกันเลยค่ะ
นะตอนนี้ก็คือบ้านนางสุชาดา ที่เป็น สถูป นะเราดูยังไงก็ดูไม่เหมือนบ้าน นะเริ่มแรกจริงๆก็เป็นบ้านนางสุชาดาจริงๆนะที่ผู้ที่เคยถวายข้าวมัทุปายาต นะที่ ต้นไทรเรียกว่าต้นอาชะปาลานิโครธ ตรงนี้ เมื่อการเวลาผ่านไปนาน พระเจ้าอโศกมหาราชเสด็จมานมัสการสักการะพุทธสถาน มาที่พุทธคยา ก็กลัวว่าคนจะจำบ้านนางสุชาดาไม่ได้ ก็เลยสร้างสถูปครอบบ้านนางสุชาดาไว้
ส่วนของที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา พระพุทธเจ้าได้อธิษฐานลอยถาดเสร็จ ถาดนี้ลอยทวนกระแสน้ำไป จึงทำให้พระองค์ มุ่งมั่นที่จะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะมีต้นโพเป็นนิมิต ต้นโพนี้ก็ไม่ใช่ต้นโพธรรมดาทั่วไป แต่เป็นสหชาติที่เกิดร่วมกับพระพุทธเจ้าของเรามาก่อน หลังจากที่พระเจ้าลอยอธิษฐานลอยถาดแล้ว โสธิยพราหมณ์ซึ่งเป็นพราหมณ์ที่มีอาชีพรับจ้างเกี่ยวหญ้าคาหรือเกี่ยวหญ้ากุศะขาย ได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้มีรัศมีพระวรกายอันผ่องใส เกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงน้อมถวายหญ้ากุศะทั้ง8กำมือถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ารับหญ้ากุศะ8กำมือเสร็จก็เดินข้ามฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา มุ่งตรงมาที่พุทธคยาในปัจจุบัน แล้วก็พระพุทธเจ้าได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่าตราบใดไม่บรรลุธรรม จะไม่ยอมลุกจากใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้เป็นอันขาด
และแล้วคณะทัวร์เราก็ถึงพุทธสังเวชนียสถานสำคัญอีกแห่งที่นับเป็นแห่งที่สองแล้วนะคะ ในจำนวน 4 แห่งที่เราดันด้นมาไกลจากเมืองไทย ด้วยความตั้งใจอย่างสูงสุดในการได้มาสักการะและแสวงบุญตามรอยพระพุทธองค์ ที่นี่ก็คือพระมหาโพธิเจดีย์พุทธคยาค่ะ เพราะเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระศาสดาของชาวพุทธทั่วโลก และสถานที่แห่งนี้ได้รับการประกาศยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกประเภทมรดกทางวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2545 ค่ะ ก่อนอื่นน้ำผึ้งขอนำคณะทัวร์เข้าไปกราบสักการะพระพุทธเมตตาที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารพระเจดีย์ซึ่งเป็นพระพุทธปฏิมากรปางมารวิชัย สร้างด้วยหินแกรนิตสีดำในสมัยปาละ มีอายุกว่า 1,400 ปีค่ะ จะเห็นได้ว่าทรงมีพระพักตร์ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ด้วยทรงโปรดต่อเวไนยสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกค่ะ
ปัจจัตตังเวทิตาโพวินโพวิชาจารณสัมปันโน
ได้นำปัจจัยนะคะ จากที่คณะศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมบุญนะคะ มา ใส่ที่ donation ตรงนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนร่วมกันอนุโมทนาบุญนะคะ
ที่ได้เดินทางกันมารอนแรมหลายวันหลายกิโล ที่มุ่งมั่นที่จะมาณสถานที่แห่งนี้ วันนี้เราจะทำกายของเรา เราจะได้พร้อมใจกันไหว้พระ จากนั้นแล้วจะได้ตั้งใจสมาทานเบญจศีล ให้บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและจิตใจ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉา
ต่อไปทุกคนทุกท่าน เมื่อรักษาเบญจศีลอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ขอให้ได้รักษาเบญจศีลนี้ให้ครบสมบูรณ์ คุณน้ำผึ้งตั้งใจจะพาทุกท่านซึ่งเป็นทัวร์ VIP มาเพื่อไม่ให้ทุกข์ เพราะนั้นวันนี้มาแดนพุทธภูมิมาดับใจให้หมด ไม่โกรธไม่เกลียดไม่ทุกข์ไม่ร้อน
การทำจิตให้ผ่องใสเป็นสมาธิได้เดินเวียนประทักษิณรอบองค์พระมหาโพธิเจดีย์ที่มีพระแท่นวัชระอาสน์ต้นพระศรีมหาโพธิ์รัตนจงกรมเจดีย์และเดินเวียนผ่านอนิมิสเจดีย์และรัตนคราเจดีย์ในครั้งนี้นะคะทำให้ความปิติเกิดขึ้นมากมายและเกิดความปิติอย่างที่สุดกับการร่วมบุญและน้อมจิตถวายผ้าห่มเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงขอน้อมนำบุญนี้ถึงลูกทัวร์ทางบ้านทุกๆท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ สัปดาห์หน้าทัวร์ละไมกับการแสวงบุญณดินแดนพระพุทธองค์จะพาไปที่ไหนกันต่อพลาดไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ